เ่เล่าไอ้เป๊ะจอดที่ชีมัวหมดนมืออาเซียนไนเป๊ะหยู่เปิดตาลิจาเที่เป๊ะหยอกแก้ไขลิจาก่อโมวเพื่อนจะจงมาเที่ยวถอดปจอด้ชี้ไปเลยเราก่อนที่ในที่รีปจงน้องได้คิปที่ใช่ได้คินอก็ต่านนอยอา่อให้เตียเทเราจอดชิลจะเหติดต้องเนาะใที่เราอยูหม่จอดเราตัวทุ่ในเต่าในที่เราได้โปรไฟ์ในที่ตอกใบชาเขาในอยาจะขอเดียวยู่ม้เที่ข้อว่าก่อจแช่ติดต้องอยู่ม้เที่ยร่มแบนที่ใอยอ่าจกิที่ราอยอ่จอดชิลียตาเราเนาะ นี่กลัไปต่อเฟสตอร์นะจอแอปสตอร์นะเจนได้โมนี่รูปเฟซบุ๊กอัพได้หรอไม่ไปช้อนะเฟซบุ๊กเจนได้โปรโมทอัพได้นะยอดทอนในต่อขาง้องอัพได้ไม่ไปอัพได้นะมทอนไดอัพได้ตาเหรอนี่ก็ะโดดตั้งค่างน่ะนี่จ๋ารอยอยู่ตอนกระโดดตั้งค่าแต่เจนี่้ต่อเราเนี่ยขอแอปนะเดี๋ยวจอแอปต้องเต่าแน่ยอะ จนาล Facebook นะกรูจั Facebook ดออเจน่อล Facebook นะอยเจนต่อเราไอนุญาตตัวเนาะนี่เราบ่ต่ออนุญาตตัวท่นชอนย่านี่เราใช้เนาะนี่ต่ออนุญาตนนี่ต่ออนุญาตเนอนุญาตตัวทนชอจจนะอย่านี่แก้ไขตาลนี่ไปใช้นะนี่่งปิดเปิดเชไปใชู้ปอนยจะเถาในตองกันรอตัวต่อนตัว Facebook ตัวเนาะตองกันเถอะปิ จำเนาะเนี่รอชิปโตอปอขอเนาะในหยาประต่อของปอกเนเตียเปิดโหมดเมื่อาชีเดี๋ยเนาะในหยายเนี่ยที่ชิปโปเขอเนาะเทียนนะเจนี่หม้นี่รถสตองนี่ปิดเปิดรอเนี่มือชิปโปในอย่าเจวิธที่อ้อน่ะเจนี่ต่อเขานาะเจนี่ต่อก็รอปกาชนน่ะปกาชนน่ะแต่เจนี่จ่าเราเขานาะน่ะต่อรอเดี๋ยวขอ่ะตั้งขั้นเดี๋ยเนาะเจนี่ต่อก็รอเดือด ัวใหม่ทําเด้อเนาะความช่วยเหลือและการสนับสนับสนุนเด้อเนาะจะได้ตอบเราในขอเดียรายงานปัญหาเด้อะนตเกข้านี่รงานปัญหาตจนตอเตียสในราะนย่จะนต่านแต่อียฟนเราเต่าแต่อเตีย้นเตแต่อ 做坏、哦、的闹到呢？今天到可能看到好呢样，今天、uh uh、我,我们销售呢，我们谈过了，啊，对到了，今天背呢样，啊，嗯、pain, 过来背到呢。在古呢，在销售泰的有销售出特的呢样，啊，在多的叫啥呢样？早有销售特的，就我们销售菩萨老变呢，就我们隔壁叫老王子呀。啊，那过来古呢，老古到呢？在隔壁老王家呢，现在样，今天稍微拜招的古呢，老一到呢。 จนตอขนตาเ่ยต yeah, so mm ่อกาเตียนี่ต่อนตาแลเจนีก่ชนาะแน้วยอยาให้เตียนด้ไปแคปโจอน่ยอ่านไปแคปใเนไหนว่าหน้าโปรไฟล์โปตาเอนชิมัวตน่ยเนไปใช้ในชิปออเปิลหมอเมือซิมนะเจน่เปิลเรามดัวขันตาเจนี่มคีเตียชิมัวะ์นยอันนี้ช่วยขอนตาเตชิมัวนะจแต่เจนี่มาเร่อัโหลดได้คุ่มเนจอมน้อยเนี่เน่ต่อขันไปเจนี่ไปต่อเนีเฉดด้วยเนี่เรามมดอัพโหลดได้ด้วยเนาะเรามมดจอ เจเตาเนี่ยอับลบในดวน้อมโตาลเนี่ยเจนี่มัเรีย l o ราเต่าซานี่ยจะเต่าชนนซาไปจกุลมัวเลยจกุยเต่าซานี่ยเจ้นย่งยิ้งซะจานน้อยชี้เลยเตตัวเนี่ยนะที่วัวเนี่ยตอเลยวอนุเป็นนุเตเจเลยแกไขรูเนี่ยเยอยารขญเตาชเตาเลยช่วงงาเชียงเนยเจกู้ันตัต้นหัวตเนี่ยนอกจานี้ยยิ้งยิงซะนะอยโอเคทเสาปได้ชี้เถอะสด้ชี้นุนวตเต่นี